สืบคดีรูปนี้ใครนะ
สืบคดีรูปนี้ใครนะ
มาเลยมาเลย
อืม
ใครจะตอบยก
น้ำหวานเหรอคะเอ้ยพี่ไม้
ทนายน้ำหวาน
ทนายน้ำหวานพี่ไม้ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เนท
ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง
ทำไมยากกว่าที่คิดเนี่ย
ดู พี่ท็อป
ถูกต้อง
โอ้ถูกต้อง
ต้นน้ำ
ใคร
ต้องเยอะ
เกม
ต้นน้ำ
ถูกต้อง
เนี่ยถูกต้อง
เอาสิ
อันที่สี่
อุ๊บ บอลอัศนัย
ตัวเอง
อุ๊บ
ซอโซ่ค่ะ
ซอโซ่ค่ะ
เอ๊
พี่ไม้
ซอโซ่ค่ะ
เอม สาธิดาค่ะ
เย้เธอเอง
เหลือใครนะ
เทม สโซ่โอเค
พี่เจม
ใช่ไหม
พี่เทมพี่เทมมีเขาอยู่คนเดียว
ใช่แล้วจำหนวดได้ ไม่รู้คนนี้
รู้
ชื่ออะไรวะ
พี่พิมพ์
พี่พิมพ์
ไม่ใช่ไหมอ่ะนึกออกจุ๊บจิ๊บอ๋อ
ใช่
เอ้าเขาชื่อจิ๊บไม่ใช่เหรอ
เขาเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนชื่อใช่
อ๋อเปลี่ยนชื่อเหรอโอเคโอเค
พี่บอลค่ะ
ลืมชื่อน้องเพราะว่าเธอเรียนจีน่า
จีน่า
ถูกต้อง
โอเค
เอ๊
จำแต่ชื่อตัวละคร
แพ้อีกแล้ว
โอเครวมคะแนนนะคะเอมได้ไป1คะแนนพี่บอล
เศร้าค่ะ
3 คะแนน
หลาวนะ
พี่ซอโซ่6 คะแนน
6 คนเนี่ยโอ้โห
เล่นคนเดียวเลยเล่นคนเดียวเลย
เธอต้องเร็วสิเธอต้องเร็วฝากละครเรื่องสืบสวนสำนวนรักซีซั่น2ด้วยนะคะ
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่งครับ
ทางช่องไทย PBS ช่องหมายเลข3ค่ะ
ครับหรือดูย้อนหลังได้ที่ vipa.me นะครับ
เย้
เย้
ชนะ